ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับบ่าวป้อมอีกเช่นเคยนะครับ มาครับข่าวแรกนะครับ24 ล้านนะครับอยู่ที่ มุกดาหารครับพี่น้องครับวันนี้สืบเนื่องครับจาก ข่าวนะครับ นางจิตวดีนะครับทิติพงษ์ไพศาลอายุ63 ปีครับเจ้าของร้านดนเฮงนะครับ เจ้าของร้านนะครับเฮงชื่อร้านนะครับ ขายส่งสินค้าเบตเตอร์เลตนะครับในตลาดอินโดจีนนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ เข้าลงบันทึกประจำวันนะครับว่าถูกสลากกินแบ่ง รัฐบาลรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 30 ธันวาครับ หมายเลข 803624 ครับ 4 ใบเป็นเงิน 24 ล้านบาท สุดยอดครับพี่น้องครับ ไม่นานครับมัน จะมาถึงรอบของพวกเรานะครับ ซึ่งคนที่ถูกลอตเตอรี่นะครับ เปิดเผยด้วยความดีใจครับว่ามีแม่ค้ามาเร่ขายลอตเตอรี่ให้ในร้านบอกว่าเหลือ 2 ชุดนะครับ 4 ใบนะครับ แล้วก็ตามด้วยข่าวนะครับ ข่าวนี้ครับที่เห็นนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับ พี่น้อง สุดยอดนะครับ 18 ล้านครับรวมกันครับ นี่จังหวัดสุรินทร์นะครับ โดยนางนาลีนะครับอายุ 67 ปีนะครับเราว่าเป็นคนซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วนะครับงวดนี้มีพ่อค้าเอามาให้นะครับในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ เดินมาขายให้พอดีครับตนให้หลานชาย2 ขวบไปซื้อจากแผง 1 คู่ครับ ก็คือรางวัลที่ 1นี่แหละครับ 1 คู่นะครับ12 ล้านนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ถูกอีกเหมือนกันนะครับ เป็นคนเมืองช้างนะครับ ส่งท้ายปีเก่ารวมนะครับ6 ล้านบาทนะครับ นี่คืออีก 6 ล้านนะครับ อยู่ตำบลเจนเวนนะครับศรีนรงค์นะครับ สุรินทร์นะครับ ก็คือสรุปนะครับ สุรินทร์นะครับ รับไปเต็มๆครับ18 ล้านบาทครับพี่น้องครับ สุดยอดนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ผม ไหนไหมครับ บรรยากาศนะครับแห่งความดีใจนะครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ18 ล้านอยู่นี่นะครับ และอีกข่าวหนึ่งครับ สุดยอดนะครับ ถึงข่าวจะรวยนะครับ ช่วยไม่ได้นะครับ นะครับ6 ล้านนะครับ อยู่ที่บึงกาฬนะครับ พี่น้องครับ โอ้บึงกาฬนะครับ บึงกาฬนะครับ ก็รับไป6 ล้านนะครับ ก็อยู่ที่ ตำบลน้ำจันนะครับอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็คือถูกรางวัลที่1นะครับ1ใบครับ ก็ผู้โชคดีรายนี้คือนางแต้มติมนะครับ แสนศรีอายุ59นะครับ อยู่บ้านท่าม่วงนะครับตำบลน้ำจันเป็นเกษตรกรนะครับทำไร่ทำนาทั่วไปนะครับ ก็ดีใจมากครับที่มาถูกลอตเตอรี่นะครับ ในวันที่ 30 ที่ผ่านมานะครับ เอาครับ6 ล้านนะครับ เอาครับ นะครับ เดิมนะครับ ตอนที่ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ คือได้ไปโรงพยาบาลนะครับ ไปทำฟันนะครับ พี่น้องนะครับแล้วก็นั่งดูทีวีได้ยินข่าวบอกเลขจากการบวงสรวงอะไรไม่รู้528นะครับ จนมาซื้อลอตเตอรี่นะครับ ถูกรางวัลที่1นะครับ พี่น้องครับนี่ล่าสุดคนนี้ครับพี่น้องนะครับ แม่ค้านะครับ อยู่ปราจีนนะครับ พี่น้องอยู่ปราจีนบุรีนะครับ อายุ 28 ปีนะครับ คุณคณิษฐานึกรักนะครับ อยู่ตำบลดงบังนะครับ อำเภอปาจันตคามนะครับ ถูกรางวัลที่1นะครับ6 ล้านนะครับ ที่ซื้อเพิ่ง1ใบก็เหตุที่ซื้อเพราะอยากถูกรางวัลเพื่อนำเงินมาใช้หนี้นะครับ นี่ก็สุดยอดนะครับ ส่วนรูปนี้นะครับ สุดเฮงนะครับ คุณยายวัย 84 กับ 82 ก็ถูกเหมือนกันครับพี่น้องครับ อันนี้นะครับสองคนนี้นะครับ ท่านหนึ่งนะครับ อายุ 84 ครับ ท่านหนึ่งอายุ 82 ครับ รวมเงินกันซื้อลอตเตอรี่ครับ หรือใบหนึ่ง500หนึ่งก็คนละ 50 บาทนะครับ รวมกันซื้อครับ ปรากฏว่า ถูกรางวัลที่1นะครับ เช่นกันนะครับ ในงวดวันที่ 30 ธันวานะครับ 63 นะครับ ก็หมายเลขนะครับ ที่เรารู้นะครับ 803628 นะครับ แล้วก็แบ่งกันคนละ 3 ล้านครับพี่น้องครับ จากการสอบถามนะครับ คุณยายมีอาชีพห่อหมกขายในตลาดพิมายนะครับ พี่น้องนะครับ ก็ให้พี่น้องนะครับ ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ ส่งท้ายปีกับมีความสุขเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ